เฮ้ยฮิวฮิวฮิวไม่ได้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 ฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิวก่อนฮิวก่อน สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch 2 นะครับวันนี้ก็จะมาลองเล่น ILLARI ให้เป็น support ดูเฮ้ยตลกปะมาแนวตลกปะวันนี้ <laughs> คือแบบจะเน้นโฟกัส heal เป็นหลักอ่ะยิงได้แต่ว่าจะไม่ยิงเป็นหลักลองเล่นดูว่ามันจะเล่นได้ไหมเพราะว่าจริงๆคือบางคนบอกเฮ้ยมันต้องยิงแหละเฮ้ยแต่จริงๆแบบลองทำตัวเป็น healer ดู ว่าจะ heal ได้หนักขนาดไหนโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ1คือ ID และ Password และแบบที่2แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและในช่วงนี้นะครับ Overwatch 2 Season 6 Invision เข้ามานะครับทาง Termcodegame ก็มีขายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Invision Bundle Ultimate Bundle Complete Hero Collection และ Hero Collection นะครับหากสนใจแพ็คไหนสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ มาครับผมเข้าเกมมาแล้วครับในส่วนของ ILLARI นะจ๊ะ ก็จริงๆเราต้องพูดก่อน นะครับว่าตัวเนี้ยตามหลักแล้วอ่ะมันก็เป็นตัว support เว้ยคือต่อให้คุณเอาไปยิงแค่ไหนนะ damage มันไม่มีทางที่จะเท่าตัว damage อยู่แล้วผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าที่หลายคนบอกเฮ้ยมันเหมือนตัว damage เลยเพราะอะไรเพราะว่า มันยิงได้แรง แค่นั้นเอง คือถ้าเอาเรื่องจำนวน damage ที่มีอ่ะสำหรับผมนะถ้าเทียบกับมอยล่าผมว่ามอยล่าทำ damage ได้มากกว่าสมมุติเกมหนึ่งเนี่ยมอยล่าอาจจะทำ damage 5,000 heal 5,000 ได้ด้วยซ้ำแต่ตัวเนี้ยการที่คุณจะทำ damage ได้ 5,000 แต่ heal ได้เท่ากันอ่ะมันเป็นไปได้ยากสำหรับผมนะสมมติคุณ heal สัก 7,000 หรือ 10,000 ได้ แต่ถ้าคุณยิงได้ประมาณ 10,000 เป็นไปไม่ได้มากผมบอกเลยมันยากจริงเพราะว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้นคือคุณอาจจะยิงปั้งเพื่อเก็บ damage เพื่อเปิด damage อะไรอย่างนี้จริงๆ มันทำได้คือมันเป็นตัวมันต้องฟังว่ามันเป็นตัว support ที่ ทำหน้าที่ได้แค่นั้นเองครับต้องอย่างนั้นดีกว่ามันไม่สามารถยิง damage ได้เยอะขนาดหรอกแต่ด้วยความที่มันแรงแค่นั้นเองคนเลยบอกเฮ้ยมันตัว damage นี่หว่าตัว DPS ไม่ใช่หรอกมันไม่ได้ทำได้ต่อเนื่องขนาดนั้นแต่ด้วยความที่คนที่มันแม่นจริงๆอะปั้งเข้าหัวปั้งเข้าหัวตายอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย นี่ต้องฮิวอ่ะต้องฮิวอ่ะโฟกัส heal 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 แล้วเพื่อนแล้วอู้โดนดึงสวยมาก โอ้ heal อ่ะ heal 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 โฟกัส heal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  แล้ว ระเบิด ได้ปะได้ปะล่ะนี่ยิงเองยิงเองอันนี้ต้องยิงฮะนี่ต้องยิงนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ยิงเลยไม่ได้นะ แต่เราโฟกัสในที่ขวาในที่ขวานะฮะ มีโอกาสเราก็ยิง มีโอกาสเราก็ยิงมีโอกาสเราก็ฮิวไปเรื่อยๆฮะไปไปไป ยังไงตัวเรามันก็ฮิวไกลอยู่ นี่ยิงไปเด ยิงไปเดยิงไปเด เด้ไปเดไปเดไปเดเพื่อนมาเด เมดมาแล้วน่ะเฮ้ย สวัสดีครับ โอเคครับ จบครับเรียบร้อยครับ เฮ้ยฮิวฮิวฮิวไม่ได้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  ฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิวก่อนฮิวก่อน อันนี้ยิงได้อันนี้ยิงได้ระยะนี้ยิงได้ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนนะระยะนี้ยิงได้เราฮิวอยู่ไหม อุ้ยเข้ากันแล้ว <laughs> ฮิวก่อนฮิวก่อนเอาออกจากเกมเลย <laughs> แล้วเราก็ยิงน่าโดดมาดินั่นแหละยิงไป ฮิวฮิวฮิวเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน ดึงไปหาเย้ยแมว แล้วน่าจะตายน่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นตายแน่นอนนะ แล้วมันยกดิครับ โอ้แล้วเพื่อนดึงขอบคุณมากครับ แล้วผมต้องกลับแล้วครับต้องกลับแล้วครับเพื่อนอย่างนี้ ไม่เอาไม่เอา กลับมาเพื่อนกลับมา ต้องกลับต้องกลับ ต้องกลับต้องกลับโอเค นะยังไงฮิวก็ต้องมากกว่าแต่นั่นแหละมันแรงไง โอ้โยนก่อนโยนก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน เนี่ยฮิวหมดละ ไปแล้วครับยิงไปหนึ่งทีโป๊ะ สวยมาก แล้วเพื่อนดึงผมทำไม อะไรฮิวฮิวฮิวก่อนฮิวฮิวก่อนเราต้องเน้นฮิวก่อนนะครับ <laughs> 4,000 เห็นไหมบอกแล้วมัน ไม่มีทางที่จะต่อเนื่องได้ขนาดนั้นนะครับ นี่แบบเน้นพยายามเน้นโฟกัสฮิวนะแต่ต้องยิงนะไม่ต้องบอกไว้ก่อนตัวละครมันออกแบบมาให้ยิงเว้ยมันจะไม่ยิงเลยมันก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าพยายามเน้นโฟกัสฮิว อุ้ย ต้องโดดกลับแล้วเพื่อนไม่งั้นตายนะ ไม่ถึงด้วยว่ะ ต้องโดดมาดึงมาเลยสวยมาก เอาแล้วผมโดดมาหาไอ้นี่พอดีอีกแล้ว โอเคโอเคโอเคดู ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะถอยก่อนถอยก่อน คือยิงไปฮิวไปยิงไปฮิวไป พีดอนมูฟไปแล้วฮะ เราได้ แล้วสวยมาก แล้วสวยมาก สวยโอ้โหแล้วเพื่อนเราดึง สวยมากครับผมแล้วผมไปฮิวที่สุดแล้วนี่คือเร็วสุดแล้วนั่นแหละ มาเดมาเดมาเดได้ reload ได้ reload ระหว่างนี้ reload รอ ยิงไป <laughs> ว่าจังหวะนี้มันต้องยิงปะวะเนี่ยโอเคโอเค เนี่ยฮิวตลอดนะ ฮิวตลอด <laughs> ไม่ได้จริงว่ะไม่ได้จริง ได้จริง ไปเพื่อนโดดป่ะเพื่อนโดดป่ะ เออเดี๋ยว ลุยเพื่อนลุยลุยลุยโยนมาก่อน เอาแรมมาแล้ววะ อุ้ย แล้วโดดมาอย่างนี้ก็ตายดิครับ ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนไปเพื่อนลุยนั่นแหละตายอยู่แล้วล่ะ สวยมาก เฮ้ยผมนะบอกแล้วมัน damage มันจะมากกว่าฮิวมันเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> โอเคมา มา อะไรวะเพื่อนอุ้ยไม่เอาอุ้ยโล่แตกพอดี ถอยก่อนฮะ ไปเลยนั่นแหละ ตาย โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอยก่อน ฮิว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 ก่อนฮิวก่อน ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาย พี่ชายอะไรล่ะเรียบร้อยจบครับ ไง ฮิว 6,000 เห็นไหมบอกแล้วว่า <laughs> damage เกือบเท่า <laughs> นี่พยายามฮิวแล้วนะเนี่ยฮิวของเสาฮิวไป 3,000 เห็นปะ เราก็ฮิวแล้วนะพยายามเล่นฮิวแล้วนะครับผม ไปเกมครับออกตรงข้ามหรอ ช็อตไฮนูนหรือเปล่า ใช่ฮะช็อตที่แบบมายืนรับเนี่ย แล้ว สวยครับสวยสวยแล้วผมเล่นฮิวเหมือนมาทุกคนนะเลยไม่ได้ไงถ้าปกตินี่ได้ไปแล้วนะไล่ฆ่าเนี่ย <laughs> มาครับผมลุยกันต่อครับในส่วนของอิลารีครับ บอกแล้วว่าเราต้องแบบพยายามฮิวไปแต่มันนั่นแหละด่านเมื่อกี้มันเป็นด่านที่ค่อนข้างจะ โล่งอ่ะโล่งแล้วก็มีมุมยิงเยอะครับโดดมาแล้วก็ยิงได้ก็ยิงนะครับ แล้วแต่ damage เราไม่มีทางมากกว่าตัว damage อยู่แล้ว แต่ว่านั่นแหละหน้าที่ของร่างอ่ะมันต้องฮิวมันต้องฮิวด้วยเอ้ยมันต้องยิงด้วยนะครับจะไม่ยิงเลยก็คงไร้ประโยชน์พอสมควรเพราะว่าฮิวนางไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับมา แล้วก็วางไว้ก่อนหาจุดวางดีๆ ป้อมเป็นสิ่งสำคัญมากฝั่งนู้นก็มีนะอิลาริ อย่างเงี้ยเราก็ยิงไปก่อนอย่างเงี้ยเราก็ยิงไปก่อนรออะไรอ่ะ ยิงไปก่อน reload มา มีคนเข้ามา เกือบตายน่ะโดนไปหนึ่งทีนะ มาดิ โรเจอร์มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้แล้วเพื่อนเราโดนฮิวก่อนฮิวก่อน มาดิเนี่ยปิด damage ได้ฮะปิดได้ปิดเลย ไม่จำเป็นต้องแบบให้เพื่อนมารอเพื่อนอะไรอย่างงี้เราปิดได้เราปิดเลยครับเพราะยังไงเกมนี้คุณ kill ได้ยังไงความได้เปรียบก็เป็นของทีมคุณอยู่แล้วนะครับ อย่าไปซีว่าใครเป็นคนฆ่าครับถ้าคุณฆ่าได้ ยังไงทีมก็ได้เปรียบครับ ตอนนี้ฮิวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแต่เพื่อนเราก็เน้นยิงซะด้วยดิ ฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆตรงนี้เลือดลดก็ฮิวเรื่อยๆลงมาดิ ลงมาดิ เย้ย โยนอันใหม่ โอ๊ยเราล่วงไปเลยหนึ่ง ได้ปะแล้วผมก็ต้องขึ้นมาหาเพื่อนดิ โอเค ลงไหมเพื่อนลงไหมอ่ะ โอ้แล้วผมไม่มีเมดแล้วอย่างนี้ตายแน่นอนเหลือ10เหลือ10ไม่ตายแน่นอน โอเค อ้าวนี่ผมยิงมากกว่าฝั่งนู้นเนี่ย ไปครับ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน ฮะเทคนิคฮะ ได้แต่ไม่ใช่เพื่อนยิงนะ งงปะ งงว่าเมื่อกี้งงวะผมงงกันเจอเทคนิคแบบ เหรอ ได้เลยเหรอตรงนี้ โหโซเจอร์คือแบบยืนอย่างนี้เลยนะยืนตรงนี้เลยโอเค ไปครับ let's go let's go ไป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  โอ้ เตรียมตัวฮิวเพื่อนนะครับ โอเคแล้ว incoming มาแล้วรอดไหมน่ะ ไม่น่ารอดอะดิ เออ โอ้โหแล้วตกเลยครับอย่างนี้ ตกดีครับอย่างนี้ อุตส่าห์จะมา โอเค ที่ดูฟิตไม่น่าไปขนาดนั้น <laughs> ไปไกลจัด แต่จริงๆอิลาลีอ่ะเจอพวกตัวล้วงๆหนักๆอ่ะสู้ไม่ได้ครับเพราะว่า skill หนี skill อะไรมันแป๊บเดียวไงหนีนิดหน่อยนึงก็โดนต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย โยน Healing Pylon มันไม่ถึงด้วย บ๊อบไปแล้วเอาบ๊อบยังดู something อยู่นะถือว่าได้อยู่ แล้วผมล่วงไอ้ got you เหรอ got you ไม่น่ารอดหรอเพื่อน รอดปะ อันนี้ฮิวไม่ได้นะเพื่อนนะ เอา ยี่อะไรวะ หมดแล้วเพื่อนต้อง recharge แล้วเพื่อน นัดเดียว บ้าเลย มาเหมือนกันล่ะครับเอาไปเลยเพื่อนให้นั่นแหละ ตายสองแหละ ได้อยู่ โอเค <laughs> damage กันอันนี้เท่ากันอีกแล้ว เอาเขาจะเกมวะเอาฝั่งโน้นจะเกมเฉย มาเพราะ ultimate เมื่อกี้ไงเพราะมันแรงฮะมันแรง วางไว้วางไว้ เอ้าแล้วหน้าอะไรวะนะ เอ้า อะไรวะ นี่มันเกมผูกมิตรไปแล้ว ได้ปะเพื่อน แล้วผมจะไปฮิวเพื่อนยังไงล่ะเนี่ย ยังมีฮิวอยู่มีฮิวอยู่ได้อยู่ได้อยู่ นัดเดียวสวยมาก ฮิวฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ มา ใครแม่นกว่ากันใครแม่นกว่ากันมา โดนหัวกระบาลไปดิเพื่อน แล้วเพื่อนจะกลับมายังไงวะน่ะ ฮิวอยู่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 เห็นไหมแล้วก็ฮิวเห็นไหม ได้ป่ะเพื่อน เมจจะมาแล้ว ขอเขารวมตัวเราก็พร้อมที่จะลุย ultimate ใส่ โยนไว้โยนไว้โยนไว้ โอ้ แล้วลงใส่เพื่อนเราด้วยจ้า ไปดิ ไม่เอาไม่เอา แล้วผมยิงใส่แล้วก็ไม่รู้เงี้ย เมื่อกี้ผมใช้ ultimate เพื่อนหนีแล้วน่ะ อันไหนอยู่นี่ปะ เอ้ยหลับเย้ย ยังไง damage อันนาแบบยิง sleep dart ปลาอะไรห้ามฮิวใส่ก็แรงกว่าอยู่ละ เนี่ยเราฮิวมากกว่าแล้วปลาเรายิงไม่โดน <laughs> บอกแล้วว่าวันนี้เรามาฮิวเรามาฮิวทำตัวเป็น support นะเราฮิวมากกว่าเพื่อนอยู่แล้วป้อมยังฮิวอยู่นะ อ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย นะป้อมฮิวป้อมฮิวชิวๆชิวๆปล่อยเพื่อนฮิวไป ปล่อยป้อมฮิวเราฮิวไปเรื่อยๆนะ ขอแค่มาตรงนี้ก็พอเนี่ยฮิวไปเรื่อยๆ อุ้ย ยิงไป โยนป้อมต่อเลยครับอุ้ยวันลีมาอย่างนี้ไม่รอดแน่นอน ถ้าวันลีมาอย่างนี้ไม่รอดแน่นอนเพราะว่ายังไงก็โดนใส่อยู่แล้วนะแมคคาซิตี้เขายิงฟรีด้วย Rocket Punch แล้วเพื่อนก็ฮิวสู้แล้ว Dead Eye ใส่เลยเพื่อ reload กระสุนครับ โอเค <laughs> Dead Eye ใส่น่าจะ reload กระสุนจริงๆเมื่อกี้ ไป โยนไปหนึ่งทีถึงปะวะ โอ้โหอันนี้หมุนเลยปะ เอ้ยได้ว่ะเอ้ยได้อยู่แล้วล่ะ ไปเลยเพื่อนนะสวยอยู่ อยู่เพื่อนก่อนอุ้ย ฟาดสักที โอเค ชอบว่ะชอบที่ป้อมมันหมุนหมุนด้วย เอ้ยมาดิเอ้ยยิงดิ แล้วเพื่อนเราโดนไปว่ะ10 วิครับ อ้าว เยอะแล้วมายิงตรงนี้แล้วเพื่อนเราหายไปแล้วฮะ โอ้แล้วบัชชั่นมาอย่างงี้ไงก็ได้อะเรียบร้อยจบเลยปะ น่าจบเลยครับ โอเค เห็นปะ บางทีเราก็ยิงไม่ได้เราก็ฮิวไหมฮิวเราก็แรงอยู่ไหม6,000โอ้ฝั่งนู้นฮิวไป10,000 กว่าเลยเหรอ โอ้สุดยอดเราฮิวเราก็ฮิวอยู่เห็นไหมนี่คือเล่นแบบเน้นฮิว นะครับเน้นฮิวเลยในโซเจอร์นั่นเป็นช็อตที่ ultimate ได้ 3-4 ตัวผมเห็นอยู่ โอเค ใช่ปะเฮ้ยยิงสดเลยเหรออ๋อยิงเราปะ ไม่ดิเพื่อนอันนี้เพื่อนนี่หว่า ยิงใครวะ อ๋อยิงคนที่ไอคอนยูได้ฮะโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมบอกแหละมันต้องเอามาฮิวนะครับแต่ก็นั่นแหละ ฮิวด้วยก็ต้องทำ damage ด้วยแต่นี่คือแบบเราเน้นฮิวเลยนะก็เห็นไหมแล้วก็ได้เห็นว่านางก็ฮิวแล้วนางฮิวแรงนะ บางคนคิดว่าเฮ้ยนางไม่ค่อยฮิวอะไรอย่างเงี้ยนางฮิวแรงนะครับสำหรับอิลารินะเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าฮิวแรงแต่ก็นั่นแหละฮะเข้าใจได้ว่าแบบบางคนแบบเอามายิงเป็นหลักนะแต่ก็ฮิวด้วยเพราะป้อมนางค่อนข้างฮิวได้มีประสิทธิภาพมาก นะครับแต่นั่นแหละ damage มันแรงเกินเข้าใจนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันฮะก็ มันเน้นฮิวให้ดูละ ไว้<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ